안녕 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel Daily Erin นะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองลิปสติกใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมานะคะ ก็เดี๋ยวจะตั้งชื่อช่วงว่าเอรินลองของแล้วกัน เพราะว่า อยากหาช่วงอะไรทำให้มันดูแบบมีอะไรบ้างนะคะ ทุกครั้งที่เราซื้อของใหม่มาเนี่ยเราก็จะมาลงให้ทุกคนได้ดูใน channel นี้นะคะ หรือว่าในช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรใน episode นี้ละกัน ซึ่งปกติเราไม่ได้ซื้อของใหม่บ่อยมากนะทุกคนเนื่องจากแบบซื้อมาใช้ครั้งนึงมาใช้ได้นานมาก อย่างพวกลิปสติก ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ลิปที่เราจะมาลองจะเป็นยี่ห้อ Glory Glowy นะ ถ้าจำไม่ผิด Glory Glowy ทุกคนเราซื้อมา2รุ่นนะคะ เพราะว่า1แถม1คือมันคุ้มมากนะคะ ได้มาในราคานี้รุ่นหนึ่งมันจะเป็นรุ่น Glass Shine Lip Oil อีกรุ่นหนึ่งจะเขียนว่า Glow Gloss Tint นะคะ ซึ่งยี่ห้อนี้นะคะ เราก็เคยใช้มาแล้วจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเหมือน lip oil แต่ว่าไม่เคยใช้ตัวอื่นว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะคะ ก็ไหนๆแล้ววันนี้เดี๋ยวจะมาลองตัวนี้ให้ดูด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ มาแกะกันก่อนเลยนะคะ อ้าย จะขาด Oh my god อันนี้เป็นรุ่น Shine Lip Oil นะคะ ก็จะเป็นแท่งแบบนี้กลมๆ แล้วก็อีกแท่งหนึ่ง แท่งนี้คืออยากลองมากนะคะ เป็นแท่งที่แบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ ตัวนี้จะเป็น Glow Gloss Tint นะคะ ชื่อสีว่า Spring Night นะคะตัวนี้ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นออยจะสีว่าพลัมนะคะ จะออกสีม่วงแบบนี้เลย ซึ่ง เราเป็นสาวกลิปออกม่วงๆนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ที่เราจะใช้จะเป็นแบบ ลิปที่มันออกกำกับม่วงๆอะไรเงี้ย ติดไปทางม่วงชมพูนะคะ อันนี้คือปากที่เราแบบเช็ดลิปออกหมดแล้วนะคะ แบบ ไม่มีลิปเหลือแล้วเพราะเพิ่งไปกินข้าวมาเดี๋ยวเราจะมาลองให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ เอาเป็นตัวไหนก่อน เอาตัวนี้ก่อนละกัน ตัวนี้คือใช้มาสักพักแล้ว ใครที่ชอบแบบเป็น lip oil นะคะ ทาง่ายๆ ทาทับ tint อะไรเงี้ยได้เลยตัวนี้ อันนี้เป็นสี02 Mary นะคะอ่ะ อ๋อ ตัวนี้มีความใช้ง่ายทุกคนคือหัวแปรงค่อนข้างใหญ่นะคะ หัว applicator เขาค่อนข้างจะใหญ่ แล้วก็ปาดทีนึงก็คือได้เนื้อลิปแบบฉ่ำๆ สีนี้จะเป็นสีที่ค่อนข้างจะแดง มีความออกชมพูอมแดงนะทุกคนไม่ได้แดงมาก แล้วก็ให้ความแบบชายชายสดใสแบบนี้ ซึ่งสีนี้เป็นสีที่น้องสาวซื้อมาให้ตอนคริสต์มาสนะคะ ก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้รู้สึกว่าโอเคเลยชอบมาก ทาครั้งหนึ่งนะคะ ปากก็คือชุ่มชื้นทั้งวันอยู่ได้นานมากแล้ว แต่ว่าเวลากินอะไรเงี้ยมันก็จะหลุด บ้างนะคะ ตามประสา lip oil ที่มันไม่ได้เป็นลิป matte ที่ stain แน่นขนาดนั้น สีเนี่ยเวลาเช็ดออกมันก็ไม่ได้มีสีติดอยู่ที่ปาก ซึ่งใครที่ชอบลิปประมาณนี้นะคะ เป็นเน้นให้ความชุ่มชื้นให้ความฉ่ำปากเราแนะนำเลยตัวนี้ ราคาไม่แน่ใจเดี๋ยวไป search แล้วขึ้นให้ตรงนี้นะคะ นี่ทุกคนแค่ใช้ทิชชู่เช็ดมันก็ออกแล้วนะ ต่อไปเรามาลองสิ่งที่เราเพิ่งซื้อมาวันนี้นะคะ ตัวนี้แบบ จัดมาเอง เลือกสีเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองสีนี้ก่อนบนมือนะคะ สีนี้เป็น โอ้ยว้าย เป็นสีที่เลิศชมพู ออกชมพู แล้วก็มีความแบบ อมม่วงปะออกอมม่วงนิดนึง เดี๋ยวเรามาลองตัว oil ด้วยละกัน Shine Oil นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะคนละ น่าจะคนละเนื้อกับตัวเมื่อกี้นะคะ อุ้ยตัวนี้คือม่วงเลยอะ่ะ เฮ้ย สีพัมนี่คือม่วงเลยทุกคน ม่วงแบบแม่มดอะ่ะ ดูในตาเปล่ามันจะม่วงม่วงกว่านี้ทุกคน ซึ่งดูในกล้องมันจะออกมีความสีแบบ soft ลงอะ่ะ แต่ในตาเปล่าคือม่วงเลย แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองทาบนปากนะคะ ว่าจะแบบประมาณไหน มาเอา gloss tint ก่อนละกันเพราะสีดูแบบว่า safe zone มีกลิ่น อุ้ย มีกลิ่นหอมๆนะทุกคน สีน่ารักมาก สีมีความแบบทาแล้วปากมันดูฟูขึ้นทุกคนส่องกระจกนิดนึง เฮ้ยปากมันมีความแบบฟูขึ้นนะคะ ดูมีความแบบสดใสอะแล้วมันจะมีความแบบแดงๆ เอ้ยน่ารักมากชอบ เดี๋ยวเรามาเช็ดบนมือนะคะว่า สีที่ทาไว้แล้วจะติดทนแค่ไหน ไป ไม่เหลือเลย ประมาณนี้นะทุกคนแบบบางมาก คิดว่าถ้าอยู่บนปากสีน่าจะแบบไม่ได้สเตนขนาดนั้น เดี๋ยวมาเช็ดออกเลยนะคะ อันนี้คือทิชชู่ธรรมดานะคะ คือเช็ดแล้วก็ออกไปเลยนะทุกคนไม่ได้มีความสีสเตนเห็นปะ แต่ถ้าใครชอบอะไรที่มันชุ่มชื้นเนี่ย นี่ขนาดเช็ดออกไปแล้วยังรู้สึกว่าปากมีความชุ่มชื้นไม่แห้งอยู่เลยอะ ยังมีความแบบ มันๆอยู่เลยอะ เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้ต่อ ตัวนี้เป็นสีที่แบบม่วงมาก อ่ะเริ่ม ตัวนี้เป็นกลิ่นเย็นๆนะทุกคน กลิ่นแบบเมนทอลอะ ให้ดูสีทุกคนที่เช็ดออกมาเมื่อกี้ เห็นว่ามันมีความม่วงแบบเนี้ย ม่วงอมชมพูอ่ะ นี่อีกสีหนึ่งที่เป็น สีสี่เหลี่ยม แต่สีกลมๆเนี่ยคือสีอมม่วงแบบนี้เลย แต่ทาบนปากแล้ว มันมีความแบบแดงอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นแดงกล่ำ แดงกล่ำที่เป็นอมม่วง ติดม่วง อุ้ยสวย ทาแล้วมีความรู้สึกเย็นๆนิดนึงด้วยหรือคิดไปเอง เพราะมันเป็นกลิ่นเมนทอลทุกคน โอเค มาสรุปผลดีกว่า โอเคค่ะ สรุปนะคะ หลังจากที่ใช้ลิป3ตัวนี้นะทุกคน ตัวเนี้ยเป็นลิป oil แบบ oil คือ oil หนักเลย oil คือแบบ เราไม่ได้ใช้ในเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบเวลาไปข้างนอกนะทุกคน เราจะใช้แบบอยู่บ้านทาแบบชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย ที่แบบไม่ได้ต้องการสี แบบชัดมากนะคะ ตัวนี้อยู่ได้ทั้งตอนเช้าระหว่างวันก่อนนอนอะไรเงี้ย แล้วก็ทาตัวนี้ มีเพื่อนบอกว่าทาก่อนนอนได้นะคะ เราก็เลยเชื่อ เราก็ทาก่อนนอน ไม่ได้ไป search ด้วยว่าทาก่อนนอนได้จริงไหม โอเค แต่ว่าเราทาก่อนนอนแล้วมันรู้สึกโอเค ชุ่มชื้น ตื่นมาปากยังชุ่มชื้นอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะคะสำหรับใครที่แค่ทาลิปมันแบบอยากทาลิปมันอะอะไรเงี้ย แนะนำมีสีด้วยนะคะ มีทั้งหมด3สีให้เลือกมั้งตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าน้องสาวเราใช้อีกสีหนึ่งก็สวยเหมือนกันแบบออกอมน้ำตาลน้ำตาลอะต่อมา2ตัวนี้นะคะ ซึ่งเพิ่งลองวันนี้ทุกคน คิดว่าถ้าใช้ในชีวิตประจำวันอะเราเลือกตัวนี้ แท่งสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ รู้สึกว่าสีเขามีความสวย มีความแบบ ละมุน มีความแบบใช้แล้วปากดูอิ่มฟูขึ้นมาทันทีนะคะ ส่วนตัวนี้ในขณะที่เราพูดไปอยู่ตอนนี้นะคะ เราใช้ลิปตัวนี้ลงสุดท้ายใช่ไหม ปากมันมีความเย็นๆขึ้นจริงด้วยอะ แล้วเรารู้สึกว่า ทาระหว่างวันก็ น่าจะโอเคนะ น่าจะแบบไม่ติด สีมันมีความแบบ ฉ่ำปากแบบอมแบบ ดูดิเหมือนปากมีความแบบ จุยซี่ฉ่ำๆตลอดเวลา ใช่เพราะเขาเป็นลิปออยล์นะคะ เฮ้ยน่ารักมากสีดีมากอะตัวเนี้ยสองตัวนี้ระหว่างวันเราว่าให้นะคะ เราโอเคเลยใช้ได้ทั้งคู่ แต่ชอบสีตัวนี้มากกว่า ตัวนี้มันจะออกม่วงกว่า ม่วงแบบอย่างเงี้ย แต่เวลาทาลงบนปากมันก็ไม่ได้ม่วงขนาดนั้น แต่ก็ โอเคสวย สวยมากนะคะ ช่วงนี้เราซื้อมาได้โปร1แถม1นะคะ ในชปนะคะ ก็ใครอยากซื้อก็ลองไป search ชื่อแบรนด์เขาดูได้นะคะ แล้วก็มีให้เลือกหลายรุ่นมาก ตอนเลือกไม่ถูกนะคะ แต่ว่ามีพี่ที่ทำงานเขาแบบแนะนำมาว่าเอ้ยรุ่นนี้เขาใช้อยู่แล้วมันดีมาก ก็เลยป้ายยา แล้วก็คือโดนตกแล้วโดนเขาป้ายมาอีกทีนะคะ ก็ตามนั้นค่ะทุกคน ได้มาแล้วรู้สึกว่าถูกใจทุกตัวเลยชอบมาก เอาล่ะค่ะ คลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากไปซื้อมาลองใช้ก็ลองดูนะทุกคน สีน่ารักทุกอันเลย แล้วก็มีให้เลือกหลายสีมาก ใครที่ชอบ finish ปากแบบฉ่ำๆ oily oily glossy glossy นะคะ ก็เชิญตามๆกันได้เลยค่ะ ใครนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้ามีคลิปรีวิวหรือว่าไปเที่ยวอะไรที่ไหนก็จะมาลงให้ทุกคนได้ดูใน Channel Daily Erin นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ อันยอง ก็ติดหลอดอยู่นะ แต่ว่า นิดนึง นิดนึง ก็แบบมีความมันๆอะ